เซอร์ไพรส์มาก บิ้นท์สวยสมมง ช่องวันคว้าตัวขึ้นแท่นนางเอกละคร เซอร์ไพรส์มากเมื่อช่องวัน 31 เตรียมเสิร์ฟความสนุกกับซิทคอมพีเรียดโมเดิร์นเรื่องแรก รักนะขอรับ การันตีฝีมือโดยทีมงานซิทคอมอันดับหนึ่ง ที่จะมาสร้างความสุขให้กับผู้ชมได้ฮาน้ำหมักกระจายในแบบฉบับเมืองกรุงศรี ที่รวบรวมทัพนักแสดงอารมณ์ดีมาก การันตีความขำน้ำตาเล็ด และที่น่าสนใจพร้อมเปิดตัวพระเอกนางเอกเคมีคู่ใหม่ โดยได้นางเอกสาวดีกรีสวยมงลง ระดับอินเตอร์ บิ๊ก สิริธร ศรีอร่ามวัฒน์ และพระเอกใหม่แกะกล่องจากช่องวัน 31 แจม รจตะ หาญพานนท์ มาประเดิมคู่เป็นครั้งแรก เตรียมรอรับความบันเทิงอีกไม่นานเกินรอนะคะ คุณผู้ชมอีกไม่นานเกินรอ